สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำผักกาดขาวห่อไส้กรอกกันค่ะก่อนอื่นขอปรับโทนเสียงให้ต่ำลงกว่านี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ แล้วก็คนๆๆให้ผักโดนน้ำร้อนจนทั่วนะคะ พอผักเริ่มสุกเราก็เทผักลงในกระมังที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมทอดไส้กรอกต่อกันเลยนะคะ พอดีมีกุนเชียงเหลือในตู้เย็นนะคะ ก็เลยจะแอบเอามาห่อด้วย วันนี้เราจะทอดกุนเชียงด้วยน้ำนะคะ ใส่กุนเชียงลงไปนะคะ แล้วก็คนไปคนมารอจนน้ำแห้งค่ะ ถึงขั้นตอนของการห่อแล้วนะคะ เราก็เตรียมผักที่เราลวกไว้นะคะ มาวางบนจานนะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกแล้วก็กุนเชียงที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็นำไปวางบนกระทะค่ะ พอม้วนเสร็จนะคะ เราก็จะนำกระทะมาตั้งไฟอีกรอบค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้มสุกี้ลงที่ขอบกระทะนะคะ แล้วก็รอไปสักพักเพื่อให้น้ำจิ้มสุกี้เดือดค่ะ สุดท้ายเราจะโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ หรือว่าใครอยากจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายแถมได้สุขภาพด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปทำทานกันนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย